สวัสดีครับไรท์สาระกับครูแว่นนะครับตอน เหรอวะวันนี้พี่ต้องเลือก <laughs> ถ่ายรายการมั่วไปหมดแล้วนะครับ วันนี้มีถ่าย2คลิปนะฮะ ก็ตามดูครับงานถ้างานมันเสร็จแล้วบางทีผมก็ อยากจะถ่ายเลยอ่ะให้มันจบๆกันไปฮะไม่เป็นไรอย่าทิ้งอย่าดองงานเอาไว้นะครับแล้วก็ติด รับมีดกับลูกค้าไว้เล่มนึงนะครับที่จะส่งให้เขาแต่ก็โอเคเดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ภารกิจฟิชโชนะครับอ่ะวันนี้พี่ต้องเลือก วันนี้พี่ต้องเลือก มันคือรายการที่ผมก็จะเอาสินค้ามาเล่าให้ฟังอ่ะผ่านมุมมองของผมอ่ะ อาจจะฟังดูสนุกน่าเบื่อน่ารำคาญก็แล้วแต่นะผมก็เล่าไปเรื่อยๆฮะสันดานชีวิตเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีมีดมาประกอบกัน มากกว่า1เล่มนะครับเพราะว่าผมจำเป็นจะต้อง เลือก1เล่มนะครับด้วยเหตุผลของผมแล้วกันเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมบอกก่อนเหตุผลในการซื้อของเหตุผลในการใช้ชีวิตของแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกันเลย เอาไปทาบก็ไม่ได้ แต่เอาเป็น guideline ได้ บางคนแม่งได้เงินไปกูมีความสุขกูอยากแดกเหล้าอ่ะเขาก็แดกเหล้าทำไมอ่ะ โอ้ยเงินกว่าจะหาได้นั่นมันมึงเขาอยากแดกเหล้าเขาทำงานมาเพื่อแดกเหล้า เขาอยากกินน่ะ แต่มึงทำมาเพื่อเก็บตังค์เพื่อมีอนาคตบางคนแม่ง day by day เว้ย เข้าใจแต่สุดท้ายอย่าเป็นภาระซึ่งกันและกันนะฮะอันนั้นก็จะไม่ดีเท่านั้นเองแต่ถ้าเขาไม่ได้เดือดร้อนใครคุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วฮะเขาจะมีกินในอนาคตหรือไม่มันก็เป็นความห่วงของคุณเขาอาจจะไม่เขาอาจจะคิดแบบผมก็ได้นะไอ้เหี้ยวันนี้วันสุดท้ายกูว่า <laughs> ใช่ไหมบางคนไม่เหมือนกันแล้วเราจะสั่งสอนให้แต่ละคนชอบแบบเดียวกันมันก็เป็นเรื่องยากนะครับมันก็จะเป็นทุกข์อีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ อย่าสร้างทุกข์อย่าสร้างเหตุขึ้นมาอย่าสร้างทุกขังขึ้นมาเพราะธรรมชาติมันสร้างทุกขังให้เรามาเยอะพอสมควรอยู่แล้ว นะครับเท่านั้นเองฮะ <laughs> ผมกำลังสร้างให้มันเกิดอนิจตัวอนิจจังทำงานขึ้นมานะครับนะมาอนิจจังทำงานกันเถอะ <laughs> มาละ นะ วันนี้เรามากับ แมงมุม จีนหมวยเล็ก ต้องนี่ต้องไม่ใช่อี made in Japan made in China ไม่ดีแน่เลย จีนหมวยเล็ก มีเอาหมวยสองคนอ่ะมาละนี่คือหมวยเล็กนะครับเอาหมวยเล็กที่เป็นพี่ก่อนหมวยเล็กที่เป็นพี่เขาเรียกรุ่น Ambitious นะครับมากล่องอย่างนี้นะฮะ มีซองพลาสติกมาให้อย่างนี้หมวยเล็ก Ambitious นี่ จึ๊บ หลายคนมีมันในครอบครองแล้วล่ะเพราะว่ามีดตัวนี้เปิดตัวมานานมากแล้วนะครับออกมาตั้งนานแล้วก็ ก็ยังผลิตอยู่ยังหาได้บ้างนะฮะยังพอมีบ้างที่ผมเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าสนใจก็ลองติดต่อมาเดี๋ยวจะหาให้มันยังเป็นรุ่นที่หาได้นะครับยังพอหาได้บ้าง Ambitious เหล็ก 8CR 13 MOV นะครับ Made in China เปิดใช้งานง่ายๆสำหรับคนที่มีมีด Tenacious อยู่แล้วแล้วอยากได้เฮ้ยเราอยากได้หมวยเล็กอีกสักตัวหนึ่งก็ลองดูนี่ไม่แปลกประกับ G10 ผมบอกแล้วนะมีดจีนไม่มีที่อะไรบ้าง ประกับ G10 Liner Lock 8CR 13 MOV ตรงหัวก็เลือกเอาย้ายคลิปได้4ด้านนะครับ อ้าวย้ายไงพี่ไม่มีประแจ มีขายแก้ปัญหาให้คุณแล้ว <laughs> ส่งรวมกันได้เลย50 บาทค่าส่งนะครับ ขายได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับอุ้ยไม่อยากซื้อที่มึงเลยไม่อยากอ่ะแต่ซื้อได้ไหน ร้านวัสดุก่อสร้างอ่ะไปหาดู <laughs> มี นะครับขอบคุณไม่ซื้อที่มึงหรอกนะ เต็มที่เลยพี่ผมก็บอกนะมีอะไรผมบอกหมดเลยอยากทำอะไรทำเลยตามสบายครับ เป็นมีดที่เหมาะกับการใช้งานนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพง ขอบคุณทุกยอดสั่งซื้อเข้ามานะครับขอบคุณทุกยอดดูยอดไลค์หรือคุณจะไม่ไลค์ก็ผมก็ขอบคุณมากอย่างน้อยเราได้ทำความรู้จักกันในช่วงเวลาหนึ่ง นะ นี่คือรุ่น เขาเรียกแมงมุมจีนในซีรีส์ของมันนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วผ่านวันเวลามาเรื่อยๆนะครับ ผ่านวันเวลามาเรื่อยๆก็เกิดการพัฒนามากขึ้น พอพัฒนามากขึ้นแมงมุมจีนยุคนี้นะครับเราจะเรียกชื่อรุ่นมันว่า Insistent นะครับจะเป็นตัวเล็กที่สุดในตระกูลของมัน เล็กที่สุดในตระกูลของมันหมายความว่าไงมันมีพี่มันอีกใช่ไหมใช่มันมีพี่มันอีก ไอ้นี่ก็เป็นหมวยเล็กเหมือนกัน นะครับหมวยเล็กกว่าไอ้นี่อีกหมวยเล็กกว่าหมายถึงอายุมันน้อยกว่า มันเกิดมาหลังไอ้ตัวนี้นะครับมันเกิดมันรุ่นที่เกิดมาหลังไอ้ตัวนี้ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับคล้ายๆ Spyderco Native แต่ผมดูๆแล้วแม่งก็แอบคล้ายๆกันเหมือนกัน เป็นไง ตึบตึบคล้ายๆกันนะ ดูคล้ายๆกัน เหมือนเดิมครับสเปคจีน เหมือนเดิม ตรงมีดก็ ใบประมาณนี้ 8CR เหมือนกัน liner lock เหมือนกันแล้วก็คลิปแต่คลิปจะเป็นลวดหน่อยออกแนว low profile นิดนึงแต่ผมก็ชอบนะเพราะว่ามันก็สวยดีอะคลิปลวดคือมันดูแบบ ผมชอบคลิปลวดมากกว่านะผมดูมันดิบดิบดีอะ มันออกแนวอุตสาหกรรมดีนะครับขอเวลาเหน็บมันนิดนึงนะฮะ เหน็บมันกับอะไรอะพี่เก็บกับกระเป๋าครับเรามีกระเป๋าเราก็มีขายนะครับสินค้า Made in Thailand สินค้าของที่ร้านนี่เอง Tech 40 CQI Product นะ เนี่ยผมว่าเป็นแบบนี้นะครับเผื่อใครไม่เคยเห็นเวลาพกคลิปแล้วเป็นไงวะ เฮ้ยอันนี้พกแล้วแม่งหายไปเลยวะเฮ้ยอันนี้พกแล้วตูดโผล่มาหน่อยทำให้คุณรู้ว่าเอ้ยเล่น Spyderco นี่ว่า อันนี้ถ้าคนรู้จักก็รู้อยู่แล้วนะครับหรือบางคนก็คิดว่าปากกาปะวะหรืออะไร พกเอาไว้หลบเจ้าหน้าที่ <laughs> เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เห็นพกมีดแล้วเดี๋ยวเขาจะขอตรวจนะฮะ ไม่ค่อยมีฮะอยากทำตัวปกติเขาไม่มีใครสนใจคุณหรอกครับแต่ถ้าคุณทำตัวเลิ่กลั่กอะ อย่างเงี้ยเขาจะเริ่มสนใจแล้วว่ามึงเป็นภัยกับสิ่งแวดล้อมไหมเขาก็จะเริ่มปฏิบัติการทำ procedure ครับก็คือเดินมาชิดตัวแล้วก็ถามมึงก่อน <laughs> เท่านั้นเองอย่าทำตัวเลิ่กลักเลิ่กลักเลิ่กลักงี้อย่าทำตัวแบบนี้เดินทำตัวปกติไม่มีคนสนใจคุณฮะ นี่เป็นไงสวยไหม มีดเหรอพี่ไม่กระเป๋ากูเนี่ยสวยไหม <laughs> มีขายนะครับไนล่อน600 PU นะแล้วก็ มีซิปข้างในใส่ของได้เยอะ คือ ประมาณ 500,000 อะใส่ได้เลยนะแต่ปัญหาคือไอ้ 500,000 เนี่ยไม่มีอะสิ ไม่เป็นไรพี่ซื้อไว้ก่อน <laughs> ซื้อไว้ก่อน ไอ้ 500,000 นะไม่มีแต่หนี้กูมีเป็นล้านเลยนะใส่หนี้ได้ไหมวะ หนี้ไม่ต้องหนี้อยู่ที่ธนาคาร เป็นเจ็บป่วยเป็นหวัดไม่ได้เลยนะนายแบงค์เดินมาเลยนะมาก่อนประกันชีวิตอีกนะพี่อย่าเพิ่งเป็นไรนะพี่เดี๋ยวเป็น NPL นะพี่เฮ้ยกูอาย <laughs> มาเลยธนาคารกระชงกระเช้ามาเยี่ยมกูก่อนเลย อย่าเพิ่งเป็นไรพี่พี่อยู่ใช้หนี้ก่อนนะพี่อย่าเพิ่งตายเพิ่งเป็นที่อะไรนะครับ ประกันชีวิตยังไม่มาเลยธนาคารมาแล้วนะครับ ไอ้แก๊งอาหมวยเนี่ย มัน มาตอนปี 2019 มันมาพร้อมกับโควิดนะฮะมันเปิดตัวมาในซีรีส์ของมันอ่ะก็จะมีรุ่นพี่มันที่เป็น Efficient แล้วก็ Emphasis เปิดตัวมาพร้อมกับตัวนี้กำลังเริ่มจะหายไปจากตลาดนะครับค่อยๆเริ่มหายไปจากตลาดก็วันเวลาผ่านไปมันก็ต้องผลิตของใหม่ๆขึ้นมาบ้างนะครับ ทีนี้ล่ะวันนี้พี่ต้องเลือกครับ ได้อย่าง ก็ต้องเสียอย่าง ให้มันเสียบ้างเลือกสักทางว่าใคร อยากจะได้มา ก็ต้องเสียไป แต่จะเสียใครให้มันรู้ว้าเพลงแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นกลอนนะมึงกูยุคปี 80 เพลงแม่งโคตรเพราะเลย สมัยก่อนก็แต่งเป็นกลอนแล้วมาร้องเพลง ดีดกีตาร์ยุคนั้นแบบ เลิกเล่าไหมร้องเพลงไหม <laughs> ร้องเพลงดีกว่าไหมแต่ยุคนี้มันจะเป็นออกแบบ beat หน่อยออกมี beat หน่อย รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมา ก็จะมีเพลงใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยครับดนตรีก็จะเปลี่ยนไปเพลงเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแรปเยอะหน่อยหรือเป็นจังหวะหน่อยก็ เด็กมันก็แต่งเพลงออกมาจ๊กๆเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก่อนผมเกิดมาในยุคที่เพลงเป็นกลอนนะครับแล้วก็ฟังเพลงย้อนหลังกลับไปได้แต่เพลงสมัยผมเนี่ยที่ผม พูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย มันเพลงสมัยก่อนเนี่ยเนื้อหามันเพราะนะ มันสอนชีวิตเราได้เลยนะครับเหมือนวันนี้ผมจะต้องซื้อมีดสักเล่มอ่ะ ถามว่า2เล่มนี้ผมซื้อได้ไหมผมซื้อได้ทั้ง2เล่มเลยแต่กฎของเกมนี้มันมีอยู่ว่าเราซื้อได้เล่มเดียวเท่านั้นนะสินะครับ คุณจะซื้ออาหมวยตัวเนี้ยนะครับ ที่เป็นรุ่นเก่าไม่ใช่รุ่นเก่าหรอกรุ่นก่อนรุ่นนี้หรือจะซื้ออาหมวยรุ่นปัจจุบันนี้ราคาต่างกันไหมพี่ต่างกันนิดหน่อยฮะ ต่างกันน้อยมากดูที่อย่างอื่นดีกว่า วัสดุก็ เหมือนกันนะครับระบบก็เหมือนกันการทำงานก็เหมือนกันนะไอคลิปตัวนี้มันอาจจะ ย้ายได้แค่2ด้านแต่ก็เป็นปัญหากับผมไหมก็ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับก็จะเรียกว่าเป็น Spyderco จีนยุคนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเป็นพี่พี่จะทำยังไงพี่จะเลือกมันยังไง นี่เป็นสเปคมีดใช้งานซะด้วยนะครับ นี่ดูด้านหลังอันนี้หลังจะมีหมุดหน่อยอันนี้หลังปิดเต็ม ใช้งานได้เหมือนกันเลยน้ำหนัก เหมือนตัวนี้จะหนักกว่านะครับเอากิโลชั่งไหมไม่เป็นไรหรอก <laughs> ตัวนี้หนักกว่านะครับดูก็รู้ละตัวนี้น้ำหนักจะเยอะกว่าตัวนี้น้ำหนักก็จะเบากว่า หายากกว่า ราคาก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อยนึง แต่ถ้าวันนี้ พี่ต้องเลือก ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะครับ เราไม่ได้ทุกอย่างหรอกจริงอย่าพยายามเลยเราไม่มีทางได้ทุกอย่างมีของมา10อย่าง มึงมีฝัน10อย่างมึงได้ไม่หมดหรอกมึงอาจจะได้บ้างหรือบางอย่างก็ไม่ได้เล่นเลยบางอย่างก็ได้เข้าไปเล่นบ้างได้สนุกกับมันบ้าง แล้วก็จบไปนะครับเราไม่มีทางได้ทั้งหมดถ้าเราอยากได้ทั้งหมดที่มัน perfect มากๆชีวิตมึงจะแบกทุกข์มาก จริงพี่อยากได้แบบนี้ต้องสเปคนี้เท่านั้นต้องนี่นั่นตรึงตัวเองไปหมดเลยมันเหนื่อยนะครับ พี่ ผมอยากได้มีดเล็กๆอ่ะ Spyderco งบพอได้พี่มีปัญหาครับจบ ผ่านด่านชีวิตไปแล้วหรือพี่รุ่นนี้มีไหมมีรอหน่อยนะเดี๋ยวมันก็มาใหม่โอเคผมรอได้พี่ผมอยากเล่นวันนี้เลยก็แก้ปัญหาเอาวันนี้เลยอะไรก็ได้อยากเล่นไม่รู้ ให้มันผ่านด่านนี้ไปด่านมีดพับพอผ่านด่านมีดพับแล้วคุณจะไป แทงสนุกคุณจะไปเตะบอลก่อนแล้วแต่คุณผ่านด่านมีดพับคุณพอกับมันยังอ่ะคุณซื้อมาเล่มนึงพอยังไม่พอพี่ผมชอบเองชอบเองก็เล่นต่อ เล่นต่อไม่ผิด มีดไม่ใช่เมียมีได้มากกว่า1อัน ของสะสมใครสะสมท่านมึงไปดูเมียมึงดิเฮียโอ้โหมึงลิปสติกเต็มเลยนะยาทาเล็บเต็มเลยนะทาเล็บทาตีนทาเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยรองเท้าเสื้อผ้าไอสัตว์ซื้ออยู่นั่นน่ะ เต็ม กูเคยไปยุ่งอะไรเขาไหมไม่เคย ความสุขเขาอะเขาอยากซื้ออะ ความสุขเขาจริงๆบางคนแม่งโอ้โหซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อแม่งทุกงวด ความสุขเขานี่เหมือนลอตเตอรี่หนึ่งอันเลยนะความสุขของเขาคือในการลุ้นลอตเตอรี่ในแต่ละรอบถึงมันจะเสียตังค์หน่อยแต่มันก็มีความสุขอะเรารอวันที่16และวันที่1เสมอ มีความสุขนะทำให้มึงมีชีวิตต่ออีก15วัน อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ศึกษามันเอ้ยเราก็ชอบมันนี่ว่าเราอยากเล่นมีดมาตั้งแต่เด็กแล้วเราโตขึ้นมาเราพอมีเงินมั่งพอกูมีเงินน่ะเงินน่ะมันซื้อความสุขได้นะมึง ถ้าใครคิดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้โอนมานี่เลยครับ <laughs> จริง เพราะว่าเงินมันเป็นทรัพยากรที่มนุษย์มันเอากันน่ะมันเล่นกันน่ะมันเล่นกับไอ้เงินเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยมันเล่นกันมันเอาเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนเราก็หามันมาเหนื่อยขอใช้บ้างเถอะอย่าหาเงินให้คนซะเคยหาเงินให้ตัวเองบ้างไอ้เหี้ยจริงพูดกับใครเนี่ย พูดกับตัวกูเองนี่แหละ นะครับ อย่างที่ผมบอกฮะมันเป็นความสุขแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเลือกแล้วแม่งทุกข์เว้ยตังค์ไม่พอเว้ยอย่าไปเล่นผมแนะนำอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อครับไปแก้ปัญหาชีวิตเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าวันนี้จะต้องเลือกจริงๆผมจะเลือกตัวนี้ครับ ด้วยเหตุผลที่ง่ายมากเลยถึงผมจะไม่ใช่คนสะสมของ แต่รุ่นเนี้ยณวันนี้ผมยังหาซื้อได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเสือกจะไรมันหายไปแล้วผมหาซื้อมันไม่ได้แล้วก็โอเคผมเข้าใจถ้าวันนั้นผมอยากจะได้มันแต่ไอตัวเนี้ยอยากซื้อเมื่อไหร่มันก็มีเพราะมันเป็นมีดที่ผลิตในยุคนี้ปี 2019 มันก็คงมีอีก 4-5 ปีอะ อดรนทนได้อาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมันก็มาใหม่ไม่มีปัญหาแต่อีเนี่ย ไปแล้วไปเลยนะจ๊ะหายากไม่ค่อยมีแล้วเหมือน Resilience เหลืออีกไม่กี่เล่มอันนี้ Ambitious ผมก็เหลืออยู่ไม่กี่เล่มนะครับหมดแล้วก็รอวันเวลาที่มันจะมาขายใหม่มีก็มีไปไม่มีก็ bye bye นะครับแค่นั้นเองทำใจให้ชินว่าทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาสวัสดีครับ